สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์ใหม่นี่ก็คือจับคู่ปืนเลเวล7เอาปืนนี้มาคู่กับปืนนี้แล้วก็ลงไปเล่นในเกมคนดูแต่ว่ายังไม่มีชื่อรายการนะ วันนี้เนี่ยผมแต่งตัวแบบว่าธีมออกสีแดงๆนิดนึงใช่ไหมผมก็เลยแบบคิดถึงอย่างหนึ่งนี่ก็คือปืนสกาสกาเมกโรตัวนี้ครับผมมันดูก็คือ stack แบบลั่น2นะ damage บวก1ลบความเร็วในการ reload 1แต่ว่ามียิงเกราะแรงขึ้นอีก1ครับผมเป็น stack แฝงนั่นเองอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยถ้าจะให้มันเข้าธีมจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นในหน้าของปืนต้องเป็นปืน ลูกซองไหมเอ้ยลูกซองแมงป่องก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ว่ะผมรู้สึกว่าเอาเป็น MP40 แล้วกัน MP40 คอปบ้าด้วยนะครับผมนี่กระบอกนี้เลยก็ดูเอาละวันนี้ผมจะจับคู่สองกระบอกนี้ไปเล่นให้คนดูได้ดูกันว่าจะเป็นยังไงผมสำหรับกระบอกตัวนี้จะบวก damage 2ลั่น1ครับผมแล้วก็ลดความเร็วการเคลื่อนที่1ที่สำคัญจะยิงหลังแรงขึ้น1เมื่อศัตรูหันหลังให้เราหรือว่าเรายิงโดนหลังศัตรูครับก็ดูฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากโหวตด้วยว่าคู่ต่อไปทุกคนว่าเป็นปืนอะไรดีผมจะแบบว่าลองสุ่มชื่อมาขึ้นดูนะครับว่าผมจะเล่นปืน skin เวล7ตัวนี้คู่กับปืนเวล7ตัวนี้นะผมต้องเป็นเวล7เท่านั้นนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปดูเกมกันดีกว่าไปลุย5 4 3 2 1เอาแล้วคนดูตอนนี้ก็บินเข้ามาสู่ในเกมแล้วสำหรับการจะมาตามหาปืนสกาเวล7ฉลามครับผมแล้วก็
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
MP40 เวล7ข้างหน้าของตัวคอบบ้านะ คนลงที่ตรงหอนาฬิกากี่คนครับเนี่ย อุ้ย 2-3 ตีเลยเหรอเยอะจัง
ได้ปืนแล้ว
ลงกันเยอะจังล่ะเพื่อน ลงตัวไหนกันบ้างวะเนี่ยหาไม่เจอ เข้ามาดักรอในบ้านเลยแล้วกันครับ ยิงรอเขาเรียกยิงรอ มีคนลงแบบ ซ้ายขวาหน้าหลังมันสไลเดอร์ไปตัวนู้นด้วยแล้วเหมือนจะมีตัวฟรีด้วยนะครับ ได้ยินเสียงสกา เรียบร้อยเอาไปก่อนเลย ต้องรีบเคลียร์เมืองกันตอนนี้ สกาอย่าเพิ่งสนแค่เมืองโล่งก่อน เฮ้ย โอ้โหไม่ได้เหรอ โอเค แป๊บนึง มาฝั่งนี้นะครับผมสร้างความกดดันให้มัน เฮ้ย
ไปตรงนั้น
พี่อยู่ตรงนี้น้อง ไม่ได้ไปตรงนู้นเลย โอ้โหปืนอะไรอ่ะโอ้โห AK หรอ ยังไม่เจอสกาว่ะแต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงสกาจากข้างหลังนะครับ
ขอของหน่อย
เอ๊ะใครยิงอะไร เฮ้ยนี่ไงสกาตัวนี้เขาดู เพื่อนเราวะเนี่ย เพื่อนกูเล่นปะ ไม่ใช่นี่หว่าเอ้าก็ได้เลยโอ้โห โอเค สวัสดีครับเธอได้สกามาแล้วก็ดูครอบครัวเรียบร้อยเอ้ย เอาโดนเพื่อนเรายิงข้างหลังนะครับผมตัวนี้ อุ้ย โอ้โหมันหล่อยเพื่อนเราไม่ใช่หรอกเพื่อนเราจะมาหล่อยแต่ว่าโดนมันตรวจตายนะฮะ ต้องขึ้นไปช่วยเพื่อนเราจังหวะนี้ ตะขอบสีมีไหมเนี่ยเพื่อน หาค่อนข้างยากนะ MP40 แล้วคนแบบไม่ค่อยจับกันด้วยนะครับผมจับน้อยมากนะ MP40 เนี่ยเพราะว่าปืนมันค่อนข้างจะเล่นยากขึ้นมากๆละปืนมันเบาอ่ะ ไม่เหมือนลูกซองลูกซองยิงโป้งป้างโป้งป้างก็หายไปแล้วเอ้ยใช่ปะน่ะ ไม่ใช่นะ ผมไม่เข้าใจระบบมันเอ้ยนี่ไง MP ของเราเจอแล้วยี่ไปต่อดีกว่ากันนะ แล้วผมจะโหนสลิงไปเลยแล้วกันนะครับผม โหน zipline ไล่ล่าคนเลยแล้วกันเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะไปเอ้ยเหมือนจะไปแวะโรงงานนะเนี่ยถ้าแวะโรงงานก็เสร็จพี่เลยน้องแวะปะ ไม่แวะว่ะแต่เพื่อนเราเหมือนจะไล่ล่าให้อยู่นะครับงั้นผมเดินสายบีมาแล้วก็ไหลพลิกเลยแล้วกันนะครับดู เก็บองศาก่อน มาครบเซตครับผมสำหรับวันนี้เราจะเล่น combo นี้เลยจับคู่ปืนเวล7ครับผม ชื่อรายการเอาชื่อรายการเลยดีคนดูช่วยกันแบบคิดชื่อรายการหน่อยสิ แต่ก็ช่วยกันแบบว่าเอาแบบคู่ต่อไปเนี่ยโหวตมาด้วยชื่อรายการกับคู่ปืนต่อไปทุกคนช่วยกันโหวตมาเอาอะไรดีอุ้ย โว้ เอาดิเจ็บเหมือนกันเองอะให้แค่เม็ดเดียวนะเมื่อกี้จริงๆอยากให้2เม็ดแต่ว่าไม่โดน เกินไปวันหนุ่ม หนุ่มว่าเกินไปวันหนุ่ม หนุ่มแบบว่า <laughs> ยิงแบบไม่เกรงใจพี่เลยอ่ะโอ้โหยืนวัดแบบโล่งๆเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีการแบบให้โกงให้เกียรติเลเวล7เลยนะ ให้เกียรติบ้างเลเวล7เลยนะเฮ้ย ผมขอมาซื้อทางด้านของตัวนี้ก่อนขอดูครับซื้อท้ายใส่ได้ปะเนี่ย ท้ายนี่ใส่ได้ไหมเอาใส่ได้เอ้ยเพื่อนตุย ไปเลยเพื่อน ชุบให้แบบมีปืนด้วยเพื่อนอุ้ย โอ้โหแล้วรอบนี้มันมี buff เจาะเกาะขอดูทุกคนล้วนยิงแรงหมดเลยอ่ะอันตรายมากนะผม ถ้า reflex ช้านี่คือโดนนะเนี่ยผมขอเหยียบ buff ก่อนละกันมาขอบ้างแล้วก็มีทีนี้ อยู่ข้างบนปะ อยู่ไหม ใครยิงเลยวะอ๋อตัวเพื่อนมีคน ไม่ตาย โอเคโอเคเพื่อชุบกันได้ครับ ตัวเดิมนี่หว่าตัวนี้ ตัวเดิมตัวเดิม ลุยไปเลยน้องมาจากไหนก็ไม่รู้นะผม เพื่อนมันชุบมาลงย้ำได้ด้วย แล้วมันก็ฆ่าเพื่อนเราไปด้วย ศัตรูกำลังยิงใครไม่รู้อยู่นะครับผมเพื่อนเราหรือเปล่านะ อุ้ยไม่ทันเนี่ยเขาดูเห็นปะคือปืนมันแรงแบบแรงมากอ่ะคือแผ่นนี้คือแบบมันผมโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ยเขาดูเอามาดิเพื่อน กินหมูกินไก่กินไก่กินหมูไก่กินหมูยิงมันเพื่อนเอ้ย โอเคครับผมศัตรูดาวไปหนึ่งแต่ว่าผมก็โดนยิงเหมือนกันครับผมจากตัวข้างหลังนะ เฮ้ยขอบคุณมากที่ชุบให้นะ คือมันเล่นยากมากอ่ะขนาดผมใส่ skill แบบว่าเกาะหนามานะก็ดูนะคือมันมี skill ตัวเนี้ยไอเนี้ยคือแบบยิงเจาะเกาะแรงขึ้น 40% น่ะโอ้โห มันแรงไป เมื่อไหร่จะหมดสักทีบัฟนี้ผมโคตรจะเกลียดเลย ขอลงที่เดิมแล้วกันนะครับ จะเอาศพข้างบนได้ปะ ไม่ได้แหละมาไหนๆก็มาแล้วต้องเล่นแล้วแหละ ทองพวงมา คนดูดิเกือบตายนะผม เกือบแย่เกือบแย่ข้างล่างเล่นสกาเหมือนกันนะ ตรงไงบ้านแอลตัวนู้นเลยไกลๆเลยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะศพผมอยู่ตรงนี้ปะใช่ไหมคนดู
ไปที่คลังแสง
น่าจะนี้ นี่ไง เป็นพี่สูตรของพี่มาหาพี่ตะเถิดลูกพ่อ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็เก็บสกา 3 ขึ้นมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว
โอเค พร้อมลุยต่อแล้วครับ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเบอร์3ก่อนนะเพื่อนเบอร์3ตายนะอุ้ยมีตัวกำลังวิ่งเข้าตู้ อุ้ยเนี่ยคนดู MP เล่นยากนะ ไอตัวนี้ก็แบบว่าไม่เลิกกันนะเองเนี่ยมา เอายังไงกันแน่วะฮะ มาคุยกันหน่อยดิ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เออ โอ้โหเกือบตาย <laughs> เนี่ยก็ดูข้อเสียของการแบบที่เล่น MP40 เนี่ยมันค่อนข้างลูดตายยากนะครับผมคนเขาก็เลยแบบไม่ค่อยนิยมเล่นกันนะหลังๆเนี่ย มันจะมีคนอีกป่ะเมื่อกี้ ใช่ไหม คนอยู่บนเขาเหรอ โอเคเพื่อนกำลังวิ่งตามไปแสดงว่าอาจจะมีนะครับหรือว่าเพื่อนยิงดาวแล้ววะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ดาวยังเพื่อน อ๋อน่าจะถอยนะครับจากทรง เบอร์หนึ่งมีกุญแจเปิดตู้อ๋อตรงไอ้ว่าสีขาวเหมือนจะถอยมาหลังโกดังนะ แต่ก็น่าจะไหลลงไปคาตูเลยดูจากทรง ไล่มาเลยเพื่อนงั้นนะไป แวะมาเก็บเหรียญด้วย ถอยแล้วมาชุบ เอาพยายามจะวิ่งเอา ข้างล่างก็เพียบเลยครับคนอ่ะ เอาไปก่อนเลยศพแรก เอ้าดีดว่ะ สวยโดนเพื่อนเรา โดนสกาเราตัวนี้ เรียบร้อย ข้างบนมีอีกปะ มันจะมีกล่องศพนะครับผมแสดงว่าอาจจะตายนะ พี่มีปืนไฟครับน้องเดี๋ยวพี่ยิงให้ปังปัง แล้วก็ปืนลูกได้ปรึ๊ดอ้าวตายไปแล้วเหรอ ตายแต่ตอนไหนวะ แล้วใครมายิงฉัน ฝั่งนู้นโอ้โหเต็มที่เลย คนเยอะจัดนะครับตรงนั้นนะ เอามาดิ ถ้ามันหาเห็นผมมันหาผมไม่เจอนะ ผมใช้เก็บเสียงนี่มาอ๋อมันก็เลยไม่ได้ยินเสียงนะเขาดูเฮ้กระสุนปริศนา
ขอของหน่อย
กระสุนปริศนาจังหวะนี้ เดี๋ยวผมต้องวิ่งไปเก็บพนักของไอวอลก่อนละศัตรูดาวไป3เลยนะผม น่าจะเหลือแค่คนเดียวนะซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไอคนเดียวมันเนี่ย ไปบอกก่อนละกันเพื่อความปลอดภัย ของเยอะว่ะไอ้นี่มันของเยอะว่ะคนดู ทีลุยต่อละกันบวก3ไม่มีนะผม โอเค อ๋อไงตัวสุดท้ายตัวนั้น โอ้โหไม่ได้ว่ะคนดูครับขอยัดเข้าวงก่อนละกัน เดี๋ยววงมันแรงนะ มีคนยิงกันอยู่ข้างบนข้างในหอนาฬิกานะครับผม ขวามีเหรอ มันจะมีตัวพยายามตั้งเครื่องดิแล้วก็ตายไปในตอนนั้นอะ ที่ตัวที่เรารอหรือเปล่าวะ หมดตีพอดี เฮ้ยชิด ไม่ทันนะครับเฮ้ยได้อยู่ ไปครับพี่หนึ่งคน โอเค ตัดออกบีหนึ่ง คือปืน MP40 ต้องลูดหัวนะคนดูนะอัดตัวแล้วข้างลำบากนะผม ถ้าเราลากไม่ขึ้นเมื่อไหร่นะความชิบหายจะมาเยือน เฮ้ยยิงหลังยิงหลัง โอเค MP สูตรเหมือนกันนี่ว่า พ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มหน้ามนคนมี MP สูตรเหมือนกัน มาซื้อตาล่าเลยแล้วกันนะผมไหนๆก็หาคนไม่เจออยู่ละ ตาล่าไหน
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อ้าวศัตรูอยู่ใกล้ๆเราเลยครับ เหมือนจะมีคนวิ่งอยู่ใต้เท้าผมด้วยนะ แต่ตัวนี้เหมือนจะอยู่ตรงแถวๆไหนวะเนี่ย สนามบาสเลยอ่ะอยู่ไกลเลย หาไม่เจอขอมาส่องตัวนี้ก่อนละกันเผื่อแอบตัวนั้น เอาละทุกคนเปิดวิ่งสำหรับตัวนี้เลยวิ่งเร็วชืบ ก็แดดมาไม่ทันตั้งตัว เรียบร้อยเข้าหัวไป2 เม็ดสุดท้าย ฝันดีครับน้องเลยอ่ะ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังวิ่งไล่หน้าตัวตาล่าสังหารอยู่เลยครับผมตัวสุดท้ายแล้วมาก็ดูยังไงเพื่อนเราบูบี้เท้าขึ้นหัวแล้วครับผมจังหวะนี้เหมือนจะมีการยิงเกิดขึ้นยิงแล้วแต่ว่าเบอร์4เพื่อนเราเจ็บจี๊ดแบบเจ็บจัดศัตรูอยู่บนบ้านเหรอผมขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ มาช่วยเราเพื่อน โกกวาที่หนูอยากได้เรียบร้อยคู่แรกแชมป์ไปสำหรับสกาและ MP ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ